การแข่งขันคำต้องห้ามยกกำลัง Cup สองพันยี่สิบเอ็ด ของเหล่าอินฟลูเอนเซอร์และศิลปินชื่อดังมากมาย ใครจะอยู่ ใครจะไป
ตายเลยไหมอ่ะ
เร็วใช่ไหม พี่แซมาเป็นอยู่คือ
ศึกครั้งนี้มีผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว คำต้องห้ามยกกำลัง Cup สองพันยี่สิบเอ็ด คลิปนี้สนับสนุนโดย Oxycure Acne Clear Potion Potion เคลียร์สิว หรือแป้งน้ำชมพูลดสิว แก้ปัญหาสิวได้อย่างมีประสิทธิภาพภายใน หก ชั่วโมง
สวัสดีค่ะ หญิงค่ะ
จ๋าค่ะ
และนี่คือคำต้องห้ามยกกำลังครับ สองพันยี่สิบเอ็ด รอบที่แล้วนะคะ เป็นการแข่งขันของสาย A รอบที่ หนึ่ง
และคนที่คะแนนนำอยู่ในสาย A ตอนนี้นะคะ ก็คือเทพลีลาและ
softpomz แล้วตอนนี้จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย
การแข่งขันคำต้องห้ามยกกำลัง Cup สองพันยี่สิบเอ็ด ในครั้งนี้เหล่าอินฟลูเอนเซอร์และศิลปินจะถูกแบ่งออกเป็น สอง สายได้แก่ สาย A และสาย B ซึ่งทั้งสองสายจะแข่งกันทั้งหมด สอง รอบ และผู้ที่มีคะแนนสูงที่สุด สอง อันดับแรกในแต่ละสาย ก็จะผ่านเข้าสู่รอบ final ถ้วยแชมป์สุดอลังการ
และที่อยู่กับเราในตอนนี้นะคะ ก็คือผู้เล่นรอบที่ หนึ่ง จากสาย B ค่ะ
คนแรกของเราในวันนี้นะคะ ขนุนจาก Let's Girl คนที่สองนะคะ คุณตู่จากช่อง Soundtiss
คนที่สามนะคะ คือพี่เติร์ดจากวง Tilly Birds คนที่สี่นะคะ
ผมพอรู้จัก
ว่าจาก Soloist ค่ะ คนสุดท้ายนะคะ พี่จ๊อบจาก rubsarb ค่ะ
กติกาของวันนี้ก็คือ ทุกคนจะมีคำบนหัวของตัวเอง ใครที่หลุดพูดคำบนหัวของตัวเอง แพ้ ถ้ารู้คำบนหัวของตัวเองด้วยแล้วก็ได้เพิ่มอีกหนึ่งคะแนน
พี่ร้องเพลงมาเยอะมากเลยเพลงไหนที่พี่ชอบที่สุดของตัวเอง
กะเพราเนื้อครับ
เพลงเพลงเพลงชื่อเพลงอะพี่
กบใส่ไม้ครับ
ผมไม่คุยกับพี่ละ
แต่ละคนแต่ละคนชอบเพลงอะไรกันบ้าง
ชอบทุกอย่างของ Big Bang แล้วปกตินี่เราแบบชอบฟัง sound แบบไหนอะ
ป๊อปเพลงของ Tilly Birds นี่เพราะนะคะ
นี่ถึงอยู่ได้นานนอบน้อม ชื่นชอบมานาน
แล้วส่วนใหญ่ที่พี่ชอบเนี่ยคือชอบเพราะเหตุผลอะไรสิ่งที่พี่ร้องออกมาอะไรเงี้ยคือชอบเพราะอะไร
จังหวะ
ประมาณไหนฮะประมาณไหนจังหวะแบบ ไม่มีใครคุยกับกูอะ
ชอบเพลงไหนของ Tilly Birds บ้าง
ล่าสุดอะไรเงี้ยที่ออกมา
เพลงอะไร
ชื่ออะไร เพลงชื่ออะไรเพลงชื่ออะไรเพลงเพลงไหนเพลงไหน
อะไรแบกๆสักอย่างเนี่ยค่ะ
The Bag นะครับฟังได้แล้วนะครับที่ช่อง
ยังของของ
อีกหนึ่ง
ของคุณนี่มีเพลงโปรดของของพี่ว่านครับไหมมีมีไหม
บรรยากาศรถตกฝนติดรถตกฝนติดช่วยค่ะ
มันจะฮากันทั้งประเทศนะมันจะฮาทั้งออนไลน์เลยนะ
เคยฟังขนุนร้องเพลงเสียงเพราะนะเสียงเพราะนะเสียงเพราะนะ
ปกติเราชอบฟังคนที่แบบเสียงประมาณไหน
เสียงแบบเสียงแบบเสียงแบบ ไปเล่นอย่างนี้ล่ะ
การคิวคือคะแนนพิเศษหนึ่งคะแนนที่ผู้เล่นจะได้รับเมื่อสามารถหลอกล่อให้อีกฝ่ายพูดคำต้องห้ามออกมาได้
คุณตู่ครับ
ครับ
กรุณาพูดคำว่าฉันรักต้นไม้ฉันหนึ่งรอบครับ
ฉันรักต้นไม้
ขอบคุณมากครับไม่มีอะไรเลย
ช่วงนี้นี่ชอบแบบว่าฟังอะไรที่มันแบบฮิตๆบ้างไหมคะแบบว่า
นักประดาน้ำเก่าไปไหม
ไม่เก่า
อ่ะถ้างั้นนั่นแหละแล้วคุณอ่ะ คุณนั่นแหละเร็วคนเดียว
โอเคขอโทษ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 ของ Tilly Birds แบก
ขอขอสักท่อนได้ไหม
เดอะแบก
เดี๋ยวเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไงเราต้อง นี่
ยังไม่ฟังเลย
มาก
ผิดครับผม
ดัง
ครับ
ประมาณฮิตอย่างงี้ ใช่เหรอ
มามามาภาวะนี้ดี ภาวะที่คะแนนเรานำถ้าจะเอากำมากำระพวกเองให้หมด
อย่างเรื่องใบไม้ด่างเป็นยังไงคุณ
แพง
สะสมไหม
เมียสะสม
ฮ่า
มาพี่พี่คุยกับผมเลยผมชอบคุย พี่ถามผมได้หมดอ่ะ
งั้นคุยก่อนนะ
แรงเนาะ
แรงแรงแรง เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
แรงเนาะ
เฮ้ยแบ็คก่อนเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
พี่ตู่เรียนจบมัธยมที่ไหนมาครับ
สตรีบูรณวิทย์ค่ะ
เป็นโรงเรียนที่ดีมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ตอนมปลายอยู่แผนอะไรครับ
แผนซ้อนแผนมั้งเฮีย
โทรมาเพื่อคุย
แผนวิทย์แผนศิลป์อะไรก็เลือกเขาเลือก
อยู่คีตศิลป์สากลค่ะแล้วตอนเด็กนี่โตไปอยากเป็นอะไรคะ
เป็นโจรครับ
หลายคนบอกว่าเราเนี่ยเป็นฝาแฝดกันนะ
รู้สึกอย่างไรบ้างครับเมื่อได้ยินประโยคนั้น
ก็ดีเหมือนกัน
เชิญรับงานโชว์
เออใช่ Tilly Birds ครับ
โอ้โหแล้วมึงเรียกไม่ถูกมึงเรียกเป็นวงนะพี่รับทราบสวัสดีครับ
มาพี่ soloist เดี๋ยวแป๊บนึงเวลาพี่อยู่บ้านพี่ทำอะไรบ้างครับ
เอาแล้ว
พี่ตู่ครับ
ทาสี
ชอบทาสีแล้วถ้าเราทาสีที่เราไม่ชอบไปจะทำไง
ทิ้งไหม
ทิ้งบ้าน
ทิ้ง ถังถัง
ทิ้งแม่งทิ้งเลยทิ้ง
ทาสีเคยขึ้นลิฟต์แล้วตืด
เดี๋ยวนะ combo เหรอ
มึงคุยกับใครเดี๋ยว
คุยกับสาวติ๊ดสาวติ๊ด
combo สาวตื้อหรือสาวติ๊ดเอาดี
นี่คืออะไรคะ อย่างนี้นี่คือปวดขี้เหรอคะ
น้ำหนักเกิน
อ๋อไม่นะไม่เคย
ทำไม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 ไม่เคย
ตัวเบาตัวเบาตัวเบาค่ะ
พี่ว่านผมชวนคุยดีกว่าเราต้องเปลี่ยนเรื่องกัน
ได้ เอาเรื่องหมอดีกว่า
เรื่องหมอเรื่องหมอ
เรื่องหมอ
ข้าจะเอากำมากำราบพวกเองให้หมด
วันนี้แต่งตรงแต่งหน้าไหมเนี่ย
ล้าง
หืม
ล้าง
ล้างเลยล้างเลยล้างเลย
ผมมั่นใจว่าพี่ไม่มีทางรู้คำที่อยู่บนศีรษะของพี่อย่างแน่นอน
แรงเบาหมอล้างส้วม
อ้วม
อ๋อมันคือแป้ง
อ่ามันคือแป้ง
อ๋อ
สวัสดีครับพี่ไมโลครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับพี่จอร์จสวัสดีครับพี่ว่านสวัสดีครับส
สวัสดีค่ะ
แท่นที่เราจะทำการเจรจากันแบบไม่มีวันหยุดหย่อน
วัสดีครับ
ครับผมและนี่คือรายการคุยคุยข้าวนะครับวันนี้แขกรับเชิญก็คือคุณไมโลนะครับ
สวัสดีครับ
อ้าวอ้าวอ้าว
เมื่อเช้าพี่ไมโลรับประทานอะไรมาครับ
ข้าวครับ
กินข้าวกับอะไรครับ
ข้าวครับ
กินข้าวกับข้าวแปดคนนะครับ ตักข้าวมาคลุกกับข้าวแล้วก็กิน
ก็ ครับผม
แล้วกินข้าวไหมคะ
กินข้าวครับ
กินข้าวไหมคะ
กินค่ะ กินข้าวกับอะไร กินข้าวกับอะไร กินข้าวกับอะไรคะ
มากินข้าวสิ มากินข้าวสิ
เอา
พี่จอช่วงนี้เศรษฐกิจมันแบบว่า
ถือว่าอยากให้ทุกคนกลับมาร่ำรวยอืมอืมอืม
ใช่คือให้ทุกคนกลับมาร่ำรวยอีกครั้งหนึ่ง
อืม อืมแต่หลายอย่างมันยังไม่อำนวย
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับคุณตู่ครับเอาอะไรเมื่อเช้าคุณทานข้าวกับอะไรครับ
ค่ะ ข้าวค่ะเหมือนพี่ไมโลเลย
จะบอกนะคุณอยู่บ้านเดียวกัน
โอ๊ย
อย่าบอกนะ
ไม่จริงค่ะ
อันนี้ผมถามได้ไหมว่าเมื่อเช้าคุณคุณเดินทางมากับใคร
เอ่อกับเลขากับเลขากับเลขา ไหนนายบอกว่านายเป็นเพื่อนเราไงว่าน นายไม่ใช่เพื่อนจริงอ่ะเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนนะ
อุ้ยฟังได้ครับที่ Channel YouTube ยีแลบ
อ่ะได้ยิน
พี่ไมโลชวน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 พี่จอร์จคุยหน่อย
ครับ
อืมอืมอืม
ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยดีอ่ะอืมจริง
นี่คือประโยคคำถามเนี่ย เราเล่นแบบธรรมดาไม่ได้แบบล็อกคาเฟ่ไง
อ้าวมา
ใครลงไก่โดนตีหัว
อ่าได้
ครับ
สบายเลยอ้าวเริ่มก่อน
หมู
เฮ็ด
เป็ด
หมู
เฮ็ด
ไก่ไก่ไก่
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
พลาดได้ไงวะ
เปลี่ยนดีกว่าอันนี้มันหมวดนี้มันง่ายไป
เออง่ายไป
เป็นเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนเอาไหม กูกะว่าจะให้มันต้องมาลงล็อกนี้ให้ได้ก่อน กูแล้วไม่น่าเลย
ผมล็อกโต๊ะอาหารทิ้งเลยปลอดภัยคู่ซีรีส์ดูไหมครับ
บ้าง
บ้างดูซีรีส์เกาหลีล่าสุดเรื่องอะไรครับชัดชัดชัด
อันนั้นมันหม่ำเท่งโหน่งเลยนะ
คุณใช้ชีวิตยังไงครับคุณไมโล
ก็ไม่ค่อยดีครับ
เหมือนก็เป็นจิตแพทย์เลยนะครับ หมดเวลาครับ พี่ไมโลเชิญเดาครับ
อ่ามือ
ระหว่างทางที่ไปทางไหนวะ
ยังไงนะสิ
ถ้าจุดหมายเป็นมือพี่จ๊อดขอเดาว่ากลางวันที่แสนลำบาก
ถ้ามึงตอบถูกนะมึงเอาไปสามคะแนนเลย ถ้ามึงตอบถูก
คือจริงๆจะจะตอบกลางวัน เฮ้ยไม่ใช่ได้ไงอ่ะ
เอ้าน้องเซนเหรอครับเนี่ย
พี่ว่าว่าหนูสวยไหม
ใช้คำว่าหน้าทนุถนอมดีกว่า
พี่จอยว่าหนูสวยไหมคะ
อาจจะไม่ต้องเห็นแต่รับรองว่าเขาอยู่กับมึงตลอดเวลา
สวยสวยสวยแต่ไม่สู้
You are so beautiful.
ถ้าเป็นสิวต้องทำยังไงคะ
ก็รักษาแล้วแต่สิวว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วเราคิดว่าใครที่แบบว่าหล่อสุดในนี้
พี่จอยแล้วกันค่ะ
พี่จอร์จกำลังปรึกษาเขาอยู่ว่าพี่จอร์จพูดสักนิดนึงได้
มึงทำตัวเป็นพ่อรันมาได้เขียนป้ายได้อ้าวเล่าเรื่องการทัวร์คอนเสิร์ตของวงคุณดีกว่านะ
ก็
สัปดาห์หน้ากลับพบกับประสบการณ์การทัวร์คอนเสิร์ตนะครับของไมโลเด็กหนุ่มคนนี้
ปกติแล้วเราชอบผู้ชายแบบไหน
แบบน่ารัก
จริงหรือไม่ที่ข้อมูลบอกมาว่าคุณมองคนที่หน้าตาน้องเซน
จริง
อย่างคนมีสามตาเนี่ยชอบไหม
มันก็ไม่ได้แล้วก็แหวกไปหน่อย อันนี้ตู่เคยทายังคะ
เคยค่ะ
มันทายังไงบ้าง
แต้มไปที่หน้า
เอาแต้มเอา
ใช้แต้มเอาใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ลองเล่นดูเซนอ่ะเซนทำตัวอย่างดูใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
นี่ง่ายๆแค่นี้เศรษตู้ลองดูใครอยากเป็นเศรษฐีอะโธ่
ลิ้นเป็นไร
ไมโลใครอยากเป็นเศรษฐี
พี่ว่าเลยครับ
ช่วงนี้งานเยอะไหมคะ
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิมาดินี่นี่ปูทีเดียวเล่นได้หลายครั้ง
เวลานอนดึกนี่คือแบบตื่นมาจะรู้สึกแบบหน้ามันจะเป็นยังไงคะ
สบาย
คุณหมองหรือยังครับ
พี่ว่าเลยครับ
เราชอบวงเกาหลีวงไหน แบบผู้ชาย
ชอบ เอ็น ซี ที
เขาหล่อไหม
เขาล่ำหล่อหรือเปล่า
นี่ ทา
พี่ไมโล
หมองครับ
เอ้ยมึงรู้ทำไมมึงไม่บอกฉันนั่นสิฉันนั่นสิ เราจะได้ไปต่อได้ไงแค่พูดว่าฉันนั่นสิฉันนั่นสิ
ถ้ามันเชื่อมโยงกันก็ต้องเป็นพลัม
กลัวผีกันไหมคะ
โอ้มากเลย
ทำไมกลัว
ผมนี่สุดๆเลย
อะไรสุดๆ
กลัวอะไรผีแบบไหนบ้างคะ
ทุกประเภท
ยังไงบ้าง
แคสเปอร์ยังกลัว
มีผีอะไรอีกคะ
สกูปี้ดู
มีผีไทยไหมคะ
ทุกประเทศอันไหนเรียกว่าผีกลัวหมดอันไหนเรียกว่าผีกลัวหมด
พี่พิมทำบุญบ่อยไหมคะ
ไม่บ่อยเลยค่ะ
ที่บ้านมีมีพระไหมคะ
มีกุมารค่ะ
มีกุมารเลยเหรอ
ใช่อยากผ่านไปบ้านพี่บ้างไหม
ไม่ดีกว่าค่ะบ้านพี่พิมเพี้ยนเหรอคะ
เพี้ยนไหมคะ
พาอยู่
โอเคค่ะ
เคยผ่านไปแถวสุสานบ้างไหมคะ
เคยค่ะ
อ๋อแล้วเจออะไรไหมคะ
ไม่เจอ
เพี้ยนไหมคะ ฮะ
ไม่เฮียนครับไม่เฮียนครับไม่เฮียนครับ
อาจมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ ก็เป็นได้
เราอาจจะเรื่องผีบ้าง
ใช่
กูมาทำอะไรกู
พี่พิมเคยไปแถวท่าพระจันทร์ไหมคะ
มหาวิทยาลัยอยู่ที่นั่น
ธรรมศาสตร์หรือเปล่า
ใช่เลยแล้วปกติผ่านไปธรรมศาสตร์บ้างปะ
ผ่านค่ะผ่านค่ะผ่านค่ะ
เราชนะไปด้วยกันไหมคะ
ถ้าให้เลือกได้พี่อยากอยู่คนเดียวค่ะ พี่อยากทราบไซส์นิดนึง เอวเท่าไหร่คะ
สองมือทับกันพอดีค่ะ
แล้วรองเท้าเบอร์อะไรคะ
สามสิบเก้าค่ะ เดินไหมคะ ไม่ใช่ใช่ไหม
ใกล้เคียงนะ
ไม่รู้เลยกลัว ไม่ใช่
ไม่ใช่
พี่ฟิล์มเหมือนแม่หนูเลย
อุ้ย
อย่าคุณเนยคุณเนยก็น่ากลัวเมื่อกี้
พี่ฟิล์มคือเป็นแม่ เป็นแม่ของวงนี้
เผาพี่ว่านให้ฟังหน่อยได้
เราจะไม่เผาเจ้านายของเราค่ะ แล้วพี่จ๊อบอะคะพี่จ๊อบเป็นยังไง
ไหนพูดเลยรู้จักครั้งแรกตั้งแต่มต้นครับเลิกคบตอนมปลายมหาลัยกลับมาคบกันนี่พรุ่งนี้จะเลิกคบอีกแล้ว
โอเค
พี่จ๊อบรู้จักพิธีกรโหนกระแสป่ะคะ
พี่กันชัย
พี่กันชัยนี่นามสกุลอะไรนะ
อะไรวะรู้จักแต่ชื่อเล่นเขานะ
อ๋อชื่อเล่นเลยเหรอคะ
สาวสาวสาว
สังเกตจ๊อบเป็นเปล่าสองคนนี้ใส่เสื้อสีเดียวกันเลย
เออ
เออเรียกว่าสีอะไรอ่ะ
สีสว่างสีสว่าง
หนาว
เราเปลี่ยนเรื่องบ้าง
ได้ค่ะ
ได้
คิดว่าวง Tilly Birds มีอะไรโดดเด่นคะ
ผมว่าไมโล
ไมโลครับไมโลไมโลโดดเด่นไมโลโดดเด่นไมโลโดดเด่น ไม่น่าพูดมากเลย
พี่จ๊อบเล่าให้ฟังหน่อยสมัยหนุ่มๆแบบทำอะไรบ้างเพราะตอนนี้แก่แล้ว
โอ้ยตอนนี้ผมยังไม่แก่ผมยังเด็กอยู่เลย
แล้วกลับไปหาน้องเจน
ดีครับ ถ้าสมมุติว่าผมจะขอคุณแต่งงาน สมมติสมมติ สมมติกูอยากแก่ตายกูไม่อยากเด็กตาย
ต่อต่อ
คิดว่าใครจะห่วงคุณที่สุดในบ้าน
แม่ค่ะ
หรอ
หมดเวลาแล้วครับ
พ่อแม่
หนุ่ม
คนอื่นไม่ต้องเสียใจนะ
ใช่ เรายังมีอีกหนึ่งเกมที่จะสามารถให้ตีคะแนนนำขึ้นมาได้อ่าแล้วก็ส่วนคลิปหน้านะคะ เราจะไปพบกับการแข่งขัน A รอบที่ สอง ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณออกซิเคียวค่ะ ผลิตภัณฑ์สำหรับผู้มีปัญหาสิว เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย เป็นสิวนึกถึงออกซิเคียว และอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องยกกำลัง เพื่อที่จะไม่พลาดเกมคำต้องห้ามยกกำลัง และสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ